นี่เลยจ้ะ นี่ นี่ โอ้โห
ไข่เยิ้ม
เออจริงด้วย น้ำจิ้มใส่เลยจ้ะ ปังอ่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินไข่แดงดองเกาหลีจ้ะทุกคน แล้วก็จะมีกุ้งดองเกาหลีด้วยจ้า สีสันแบบน่ากินมาก แล้วก็จะมาห่อสาหร่ายนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวสวยร้อนๆจ้า มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า เพราะว่ารอบนั้นเราดองพวกแซลมอนใช่ไหม มันได้ทุกคน วันนี้เลยมาดองไข่ ลุยเลยละ หิวมาก ข้าวกำลังร้อนๆเลย ต้องค่อยๆ อุ้ยอยากได้อันนั้นน่ะ น้ำจิ้มใส่นะทุกคน น้ำจิ้มใส่ โอ้โห ปลาดูไข่พี่ดิ แม่งโคตร
ดูไข่ดูดิ มันไม่ขึ้นมา
ฉ่ำไม่ไหวละ ขออันนี้จับมือเลยละ กระเทียมห่อ ถ้าเรานานห่อใช่ปะ ปัญหาคืออะไรรู้ปะ สาหร่ายเหี่ยว อร่อยมากทุกคนแบบ เฮ้ย อร่อยกว่าปูไข่ดองอีกอะเนี่ยไข่อะ
หนึบหนึบ
ปลาเคยกินยัง ครั้งแรกใช่ไหม
เคยกินแต่ แซลมอนกับกุ้ง
ใช่ไหม ผ่านจากเมนูนี้ กินกับข้าวด้วยมันแบบจะไปไหนแล้ว อุ้ยท้องร้องเลยอะ
หิวจริง
เดี๋ยวมาลองกุ้งดีกว่า กุ้งแบบตัวกำลังพอดีเลยทุกคน นี่ น้ำจิ้มนั้นลดเบาเผ็ดลงแล้วเนี่ย เพราะว่า กระเทียมใส่ กุ้งมีความ เด้ง เด้งแบบดึงๆเลยทุกคน แล้วก็
ขึ้นสวรรค์
อร่อย ลองอันนี้เพียวเลย ตอนแรกนึกว่าจะดองแบบไม่ค่อยเป็นนะน่ะ แต่ก็ได้อยู่อะเนาะ มันเยิ้มๆเนาะ
หนึบหนึบ
หอมน้ำดองเกาหลีมาก เหมือนจะหลงรักของดองแล้วอะ เออ นี่เลยจ้ะ นี่ นี่ โอ้โห
ไข่เยิ้มๆ
เออจริงด้วย น้ำจิ้มใส่เลยจ้ะ ปังอ่ะ กระเทียมตาม สุดจ้ะ ที่จริงเนี่ยจะดอง20ใช่ไหมทุกคน ดอง20ฟองแต่ไข่อะยังเคยกินตอนนั้นอะ กินเยอะแล้วมันเลี่ยนจ้ะทุกคน
แต่นี้อร่อยนะ
หรือว่าจะเป็นเพราะว่า เอาไปดองเกาหลีแบบ มัน ถึงแบบรสชาติมันได้นะป่ะนะ กินกับข้าวร้อนๆ ฟินเวอร์ โอ้โห เยอะมาก ข้าวพี่ยังมีควันอยู่เลยป่ะ
มันไม่มีแล้ว
มาจ้ะ คำนี้
หาย
ให้ทุกคนกินข้าวพร้อมกันเลยจ้ะ น้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ดเนาะ เพราะว่า กินเผ็ดมากแล้วมันไม่ไหวอะท้องอะ
แซ่บ
มันแสบไงทุกคน กิน ถ่ายคลิปกันตอนกลางคืนทุกวันเลยทุกคน หน้าท้องออก จริง เพราะว่าแบบกลางวัน ยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เตรียมทำงานไง กินตอนกลางคืนทุกวันเลย กินแล้วก็นอนจะไปไหนแล้วทุกคน อ้วนเตี้ยสิคะ ใครแบบ
ไข่เยิ้ม
บอกไม่ถูก
ๆต้องลองกินเอง
อร่อย
ตัวใหญ่
ใหญ่สุดใช่ไหม
ใหญ่สุด
กินไปกินมาก็เอาเรื่องกันนะทุกคน เยี่ยม หมดแล้วสลัดอ่ะ ไข่
ได้
เดี๋ยวสลัดให้ พอรู้ว่าชอบ รู้จักหน้าตาปริบๆแล้วอะ
อร่อย
อร่อยเนาะ ซื้อมาเดี๋ยววันหลังจะดองให้กิน
กินคนเดียว
ห่อแบบนี้ก็ได้ โอ้ย ไม่ไหว
อิ่ม
โคตรอิ่มอ่ะ
หมดละไข่
อร่อยเหรอ คิดผิด รู้งานดอง20แล้วก็ดีก็กลัวแบบว่ามันเลี่ยนไงรอบที่แล้วไปกินแล้วมันเลี่ยน โอเคค่ะทุกคนเรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย